สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผม Nitipoom Navaratna และก็ทีมงานครับทางสถานีรวมใจช่วยภัยน้ำท่วมทางสตทแห่งนี้นะครับ วันนี้ครับผมยังอยู่กับท่านอาจารย์ชูเกียรติทรัพย์ไพศาลอยากจะเรียนว่าท่านผู้นี้นะครับ มีองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับดองหนองยุ่งกับน้ำเนี่ยนะโอ้มากมายบานเบอะเยอะแยะจริงๆฮะฟังท่านเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าเข้าใจเรื่องราวที่เกี่ยวกับน้ำ การบริหารการจัดการน้ำ แล้วก็องค์ความรู้เกี่ยวกับน้ำเนี่ยมากขึ้นนะ ไอ้บ้านเดิมอาจารย์อยู่จังหวัดไหนนะ
อยู่จังหวัดอ่างทองครับ
อ๋ออาจารย์เป็นคนอ่างทอง
ครับ
อ่างทองนี่ก็อยู่ริมแม่น้ำไหมครับ
อยู่ริมแม่น้ำน้ำท่วมทุกปีครับ
อ๋อ เออผมแปลกใจมากเลยนะ
ครับ
บุคคลที่เกี่ยวดองหนองยุ่งกับเรื่องของน้ำเนี่ย ที่ผมได้พูดคุยสนทนา ได้สัมภาษณ์ท่านทั้งหลายเนี่ยนะ
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นบุคคลที่ มีความเกี่ยวดองหนองยุ่งกับน้ำตั้งแต่เด็กๆมาทั้งนั้นเลย
ครับ
นี่มาสัมภาษณ์กับท่านอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะ
ครับ
ท่านก็บ้านอยู่อ่างทอง
ครับ
แล้วก็บ้านอยู่ริมแม่น้ำ
ใช่ครับ
แม่น้ำอะไรครับท่านอาจารย์
แม่น้ำเจ้าพระยาครับ
แม่น้ำเจ้าพระยาเลย
ครับ
คือคนเนี่ยพอเติบโตมากับแม่น้ำแบบเจ้าพระยาเนี่ยนะ
ครับ
หรือว่าเติบโตมากับแม่น้ำอะไรเนี่ย แม้นว่าจะเข้าวัย อายุมากแล้วเวลาเลือกเรียนหนังสือเลือกทำงานเนี่ยนะ
ครับ
ก็มักจะต้องกลับไปสู่ที่เก่าคือกลับเข้าไปหาน้ำแสดงว่าน้ำนี่อิทธิพลมากกว่าดิน
ครับ
มากกว่าลมมากกว่าไฟเหมือนกันนะ
เอาน่า
ก็บอกว่าดินน้ำลมไฟนี่น้ำมีอิทธิพลที่สุดเลยนะครับ
อาจจะใช่ครับ ครับ
แล้วท่านอาจารย์จบมศห้าที่ไหนสมัยก่อนเป็น
อ่าเป็นมศห้าครับโรงเรียนประจำจังหวัดอ่างทองครับ
พวก เป็นมศห้า แล้วก็อาจารย์ก็มาเรียนต่อที่
ที่คณะวิศวะที่มหาลัยคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
อ๋ออาจารย์จบจากเกษตรศาสตร์นะครับ
ครับ
แล้วก็อาจารย์ก็ต่อโททางด้านจบมาทางด้านน้ำเลยป่ะครับ
ครับ ครับ จบเอ่อเรียนโทกับเอกที่สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียครับ
อ๋อแล้วก็
ครับแล้วก็
อาจารย์ก็มาทำงาน
ครับได้ไปอบรมทางด้านเอ่อ ทางด้านเอ่อผู้เชี่ยวชาญทางด้านป้องกันน้ำท่วมที่อังกฤษ กับที่ญี่ปุ่นครับ
อ๋อ ที่อังกฤษ
ครับ
อาจารย์ก็มี ความรู้เกี่ยวกับแม่น้ำเทมส์บ้างสิฮะ
ก็ก็พอทราบครับก็
เออ
ครับ
ก่อนจะเข้าเรื่องเนี่ยจะขอ
ครับ
เรื่องราวเกี่ยวกับแม่น้ำเทมส์สักนิดได้ไหมครับอาจารย์
ครับคือแม่น้ำเทมของเขาก็เคยประสบปัญหาน้ำท่วมนะครับแบบของประเทศไทยนี่ครับแต่จุดท่วมของเขาจริงๆเขาเกิดจาก Storm Surge จากทะเลเหนือนะครับ
อ๋อ แบบเดียวกับประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยฮะ
ครับประเทศเนเธอร์แลนด์หรือประเทศญี่ปุ่นครับ
อันนั้นก็เป็น Storm Surge เหมือนกัน อืม
คือมันจะพัดจากทะเลเหนือเข้าทางเอ่ออ่าวแล้วก็ท่วมลอนดอนครับ
แล้วตอนหลังเขาแก้ไขปัญหาได้ไหมฮะ
ก็เขาก็เอ่อ คนตายเยอะนะครับแล้วก็
อ๋อที่อังกฤษคนตายเยอะเหมือนกันนะ
ครับเป็นหลายๆปีกว่าจะ discuss กันจนกระทั่ง หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับถึง หนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์ ก็เถียง
หนึ่งเก้าห้าศูนย์ก็สองพัน
ห้าห้า
สองพันเก้าร้อยสี่สิบ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม
ครับ จนถึง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ครับก็เอ่อก็เถียงกันแบบคล้ายๆประเทศไทยเรานะครับ
เถียงกันถึงเวลา ยี่สิบ ปีใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับครับ
แล้วก็ช่วงหลังก็ประสบความสำเร็จ
ครับ
ในการป้องกัน น้ำท่วม
ครับ
ที่มาจาก Storm
Storm Surge กับน้ำที่มาจากหิมะทั้งบนด้วยครับจากตัวแม่น้ำของเขาจะมีหนึ่งน้ำฝนน้ำหิมะนะครับแล้วก็ตัวร้ายที่สุดคือ
อ๋อ
Storm Surge ครับ
อ๋อแบบเดียวกับที่ประเทศเนเธอร์แลนด์
ครับ
แบบเดียวกับที่ญี่ปุ่น
ครับ
ผมเห็นว่าหลายแห่งเขาเริ่มทำเป็น เหมือนกับว่ากำแพงกั้น
ครับ
ผมเจอที่ประเทศคิวบาเหมือนกัน
ครับ
ไปที่กรุงแบบฮาวาน่า
ครับ
เมืองหลวงของประเทศแบบคิวบา
ครับ
เขาก็มีปัญหากับ Storm Surge เหมือนกัน
ครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็กั้นเป็นกำแพงขนาดใหญ่ยาวมากเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ปรากฏว่ากั้นได้
ครับ
อืม
ครับ
ผมว่าพูดถึงแบบประเทศไทยเนี่ยเราโชคดีตรงที่ว่าเราไม่มีน้ำมาจากสองแหล่ง
ครับ ครับ
แหล่งหนึ่งก็คือว่าเราไม่มีน้ำมาจากหิมะ
ครับ
แล้วก็อีกแหล่งหนึ่งเราไม่มี Storm Surge อย่างที่ว่าเนี่ยนะ
ครับ
แต่ถ้ามาจากหิมะนี่ผมว่าจะแรงกว่าฝนตก เพราะผมเคยไปทางประเทศ
ครับ
แบบรัสเซียนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปทางแถบอัมไซบีเรียเนี่ย
ครับ
แถวนั้นอาจารย์ก็ทราบว่าบางทีเนี่ยลบสามสิบลบสี่สิบ
ครับ
ถึงขนาดบางปีบางแห่งบางที่เนี่ยลบห้าสิบองศาเซลเซียสก็มี
ครับ
แล้วก็หิมะนี่ตกปกคลุมบานเบอะเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
แล้วก็ปัญหาที่สุดก็คือว่าเวลาที่หิมะละลายนะ เวลาหิมะละลายเนี่ยโอ้โหไหลขึ้นมาแรงมากไม่ใช่อย่างนี้เลย
ครับ ครับ
แล้วก็ดังนั้นเนี่ยเขาจึงต้องทำเป็นบ้านเราก็เรียกกันว่าแก้มลิง แต่ของเขาเนี่ยปล่อยให้มีทะเลสาบธรรมชาติเนี่ยเกิดขึ้นบานเบอะเยอะแยะ
ครับ ครับ
ในภูมิภาคแบบไซบีเรียเนี่ยอาจารย์ครับแบบทะเลสาบเนี่ยผมว่ามีเป็น พันพันหมื่นหมื่นหรืออาจจะถึงแสนแห่งด้วยซ้ำไปเพราะมันกว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับอดีตสภาพโซเวียตมีตั้งสิบเจ็ดล้านตารางกิโลเมตรดังนั้นเนี่ยความที่กว้างใหญ่ไพศาลขนาดนั้นนะฮะก็จะมีเป็นทะเลสาบบานเบิดเยอะแยะแล้วก็เวลาหิมะละลายนี่ก็จะมา ลงตามแอ่งน้ำอะไรต่างๆพวกนี้ ผมก็ชอบนั่งเรือไปตามทะเลสาบ มากมายหลายแห่งมากในภูมิภาคแบบไซบีเรีย แล้วก็หลังๆเนี่ยผมชอบไปเยือนสาธารณรัฐอาคามุเกีย ที่นั่นจะมีทะเลสาบขนาดใหญ่เป็นทะเลสาบน้ำจืดเนี่ยชื่อว่าทะเลสาบไบกาล รับน้ำได้อย่างดีมากๆจากแม่น้ำมากมายเป็นร้อยสายสายเล็กสายน้อยอะไรพวกนี้นะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ แล้วก็อีกแห่งหนึ่งที่อยากจะเรียนท่านอาจารย์ก็คือประเทศคีร์กิสบ้านเราชอบเรียกว่าประเทศคีร์กิสถานผมไปเยือนประเทศนี้นะครับประเทศเขาเนี่ย เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นภูเขาสูงๆหมดเลย แล้วก็หน้าหนาวอาจารย์หนาวมาก มีหิมะปกคลุมอยู่ตลอดเวลา แล้วพอหน้าร้อนขึ้นมานี้หิมะละลาย แล้วไอ้ความที่เป็นภูเขาสูงๆนะอาจารย์ พอหิมะละลายขึ้นมานี่น้ำมันไหลประเภท นึกไม่ออกเลยว่าทำไมไหลจะแรงขนาดนั้น แล้วก็เป็นลำตรอกซอกทางลงมาเขาต้องมีสร้างเขื่อนอย่างมากจริงๆ ถ้ามันท่วมที่ไหนนะโอกาสที่ประชาชนจะรอดนั้นไม่มีเลยนะครับถ้ามันแรงมายังไงนะอันของเขาเนี่ยก็จะทำเขื่อน จะต้องมีองค์ความรู้ด้านการสร้างเขื่อน ปิดระหว่างเขาต่อเขาต่อเขาเนี่ยนะ โอ้โหต้องทำกันอย่างดีมากทีเดียว
ใช่ครับ
แล้วนอกจากนั้นก็ต้องกันพวกเกี่ยวกับไอ้ไอ้แบบภูเขาถล่มด้วยนะฮะ เขาทุกข์ทรมานมากกว่าเรามากมายหลายอย่าง
ครับ
แต่เท่าที่ผมทราบเนี่ยพอมันผ่านความทุกข์ไปแล้วเนี่ย เขาก็ยังชุมนุมสุมศีรษะคุยกันเรื่องนั้น
ตลอดเวลาครับโดยเฉลี่ย
แต่ของเราเนี่ยเวลาเกิดความทุกข์ก็ทุกข์
ครับ
แล้วพอเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไปเวลามันผ่านพ้นไปสามสี่ห้าเดือนก็ลืมไปแล้ว
มักจะลืม
แล้วเราก็เผชิญกับปัญหาใหม่
ครับ
แล้วใครก็ตามพูดเรื่องปัญหาเก่าๆที่มันเคยเกิดขึ้นมาเนี่ยนะฮะเราก็จะมองว่าเชยเป็นการ ฟื้นฝอยหาตะเข็บทำนองเนี้ย
ครับ
แล้วก็จะมารำลึกนึกถึงอีกครั้งหนึ่งเมื่อเมื่อปัญหามันเกิดขึ้นมาอีกครั้งอาจารย์ครับเวลาผมออกไปพบปะพี่น้องประชาชนคนทั่วไป ที่โดนน้ำท่วมเนี่ยนะฮะ ก็มักจะถูกตั้งคำถามมากมายหลายอย่าง แต่คำถามที่ซ้ำๆซ้ำๆซากๆเนี่ย ก็ว่าทำไมปีนี้นะน้ำมันท่วมมากมายขนาดนี้
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรารัฐบาลแก้ไปถึงไหน ไอ้ความที่มาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
ครับ
ประชาชนก็ คาดหวังว่าคนเป็นสสเนี่ยจะต้องทราบเรื่องราวอย่างนี้ด้วยนะ
ครับ
แล้วก็บางคนก็ถามไปถึงอนาคตว่าเอาแล้วต่อไปในอนาคตเนี่ยจะต้องแก้ไขกันยังไง
ผมขออนุญาตเรียนสาเหตุก่อนกันแล้วกันนะครับสาเหตุการเเกิดน้ำท่วมปีนี้เนี่ย เรามีฝนตกมากกว่าค่าเฉลี่ย ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถามว่ามากกว่าปีสามแปดไหมก็ไม่ได้มากกว่าปีสามแปดคือใกล้เคียง ปริมาณน้ำท่าที่เกิดขึ้น นะครับ ก็มีใกล้เคียงกัน นะครับโดยอัตราการไหลเนี่ยจะมีน้อยกว่าปีสามแปดแต่ปริมาตรน้ำทั้งหมดคือมวลน้ำทั้งหมดเนี่ยมีใกล้เคียงกัน นะครับ
หมายความว่าไม่ได้มากกว่าปีสามแปดเลย
ไม่ถือว่าไม่มากกว่ากันนะครับ ก็ผมอยากเรียนอย่างนี้ครับอยากเรียนว่าน้ำเนี่ยบนฟ้าเขาตกมาอย่างไงเนี่ยเราจะควบคุมไม่ได้ใช่ไหมครับแต่พอน้ำลงมาบนดินแล้วเนี่ย เราสามารถจัดการได้ ก็คือเรามีทั้งเขื่อน ทั้งตัวแม่น้ำทั้งมีคันปิดล้อมใช่ไหมครับแล้วก็มีพวก ความรู้พื้นฐานของพวกเรา ที่จะ ได้จากประสบการณ์ตั้งแต่เราทำน้ำใหญ่ๆมาปีสามแปด สี่ห้า สี่เก้า มันก็จะช่วยสะสมเป็นองค์ความรู้ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับอยากเรียนว่าในปีสามแปดเนี่ยสิ่งที่เมื่อฝนตกมานะครับแล้วน้ำไหลมาเยอะๆอย่างนี้หรือปีสี่เก้านะครับเราก็มีการค่อยๆกระจายน้ำเข้าไป คือต้องเรียนก่อนว่าน้ำในแม่น้ำเนี่ยนะครับน้ำในแม่น้ำเนี่ยถ้าขีดความสามารถของแม่น้ำจริงๆเล็กที่สุดเนี่ยอยู่ไม่เกิน สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ครับ
แต่ในปีสามแปดเนี่ยนะครับที่ผ่านเขื่อนชัยนาทเราผ่าน สี่พันแปดร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ขนาดนั้นใช่ไหม
ครับและปีสี่เก้าเราผ่านประมาณ สี่พันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และปีนี้เราผ่านจริงๆเนี่ยนะครับเราผ่านประมาณ สี่พัน เศษเศษ สี่พันสามร้อย สี่พันสี่ร้อย เหมือนกัน
ก็ไม่ได้มากกว่ากัน
ครับเพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้จะเห็นอยากเรียนคุณนิติภูมินะครับเราได้ facility คือเราได้อุปกรณ์ในการจัดการมากขึ้นเช่นเรามีเขื่อนแควน้อยมากขึ้นเขื่อนแม่ขาน นะครับเขื่อนกิวกิวคอหมาเขื่อนป่าสัก ซึ่งในปีสามแปดยังไม่มีนะครับ
ครับ
เขื่อนเรามีเพิ่มขึ้น เรามีคันป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนที่เป็นศูนย์ราชการศูนย์การค้าใหญ่ๆนะครับเพิ่มขึ้นกับทั้งหมด นะครับขณะเดียวกันเราก็มีสร้างคันริมแม่น้ำเพื่อป้องกันพื้นที่เกษตรกรรมมากขึ้น แต่ทำไมมันถึงเกิดรุนแรงอย่างนี้
ก็แปลกนะฮะ
ก็น่าจะเป็นครับเป็นคำถามที่พวกเราต้องช่วยกันหาคำตอบนะครับ
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องถามจากอาจารย์นี่แหละ
ครับ
ว่าแต่ผมว่าอาจารย์น่าจะมีคำตอบ
ผมอยากให้ข้อสังเกตอย่างนี้นะครับน้ำเมื่อไหลจากผ่านเขื่อนชัยนาทลงมา
ครับ
ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งที่เราต้องดูคือระดับน้ำที่อยุธยา
ครับ
เพราะที่อยุธยาเนี่ยเราจะมี แม่น้ำป่าสักมาบรรจบใช่ไหมครับขณะเดียวกันเรามีแม่น้ำน้อยมาบรรจบด้วย
ครับ ครับ
เพราะน้ำเจ้าพระยาบวกแม่น้ำป่าสักแม่น้ำน้อยก็จะเป็นตัวสร้างระดับน้ำที่อยุธยาใช่ไหมครับ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พยายามถ้าน้ำมันอยุธยาเป็นข้อจำกัดอีกตัวหนึ่งขีดความสามารถของแม่น้ำผ่านอยุธยาตรงนั้นไม่เกิน สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ครับ
นั่นคือเหตุที่เราตั้งแม่น้ำตั้งเมืองหลวงที่อยุธยาเราจะรบกับพม่าแปดเดือนอีกสี่เดือนแล้วดูน้ำก็ให้น้ำท่วมอย่างที่เราเห็นอย่างนี้ครับ
ครับ
ครับทีนี้ที่ผ่านมาเราทำยังไงนะครับพอน้ำมาจากนครสวรรค์มาถึงชัยนาทและจากชัยนาทมาถึงสิงห์บุรีอ่างทองเราก็พยายามจะกระจายน้ำนะครับ ล้นนะครับล้นคันพื้นที่เกษตรกรรมริมน้ำเข้าไปเฉลี่ยในทุ่ง คือทุ่งเนี่ยตามปกติเนี่ยนะครับเมื่อน้ำเกิน สองพัน ถ้าไม่มีคันริมแม่น้ำใช่ไหมครับน้ำก็ต้องกระจายออกไปอยู่แล้ว
ครับ
ถ้ามี สามพัน ก็กระจายไปขอบเขตหนึ่ง สี่พัน ห้าพัน นะครับอย่างปีสามแปดเนี่ยน้ำกระจายออกไป นะครับข้างๆแม่น้ำตั้งแต่นครสวรรค์อยุธยาจนถึงกรุงเทพเนี่ยนะครับประมาณ สามหมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตรแต่เขากระจายออกไปมี ลึกบ้างต่ำบ้างมีตั้งแต่ห้าสิบเซน
สามหมื่นห้าพันตารางกิโลเมตร
ครับลุ่มน้ำลุ่มน้ำเจ้าพระยาเรามีประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน
ครับ
นะครับไอ้ตัวนี้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ
เราก็กระจายออกไปมีห้าสิบเซนบ้างร้อย ร้อยเซนบ้างใช่ไหมครับแต่ถ้าเขาอยู่ในนาเนี่ยห้าสิบเซนร้อยเซนนี่ข้าวก็ยังโตได้ใช่ไหมครับแต่ตัวที่อยู่ริมน้ำนอกคันเนี่ย
ครับ ครับ
ลึกสุดนี่สามเมตรกว่าเหมือนกัน
อ๋อ
คือคือเอ่อเอ่อตัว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 นี้เราเรียกว่าพื้นที่น้ำท่วมถึงหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า flood plain
อืม
น้ำน้ำก็จะลึกค่อยๆลึกจากริมแม่น้ำใช่ไหมครับแล้วพอกระจายเข้าไปก็จะตื้นลง อันนี้เราพยายามทำแบบนั้นคือเราพยายามจะเรียนรู้ธรรมชาติแล้วในอดีตเราไม่มีเขื่อนไม่มีอะไรเลยเขาก็ปฏิบัติแบบนั้น เพราะฉะนั้นหมายว่าธรรมชาติปฏิบัติตัวเองนะครับพอปีนี้เราเราก็พยายามจัดการให้มันกระจายออกไปนั้นระดับน้ำที่อยุธยาเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าจุดสอง เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง นะครับอันนี้เป็นข้อสำคัญนะครับ ครับเพราะ ห้าจุดสอง ปุ๊บนะครับ น้ำที่บางไทรซึ่งน้ำจะไหลออกมาใช่ไหมครับประมาณยี่สิบกว่ากิโลอันนั้นจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า นะครับที่บางไทร สามจุดห้า แล้วเราก็มาคุมที่กรุงเทพมหานครที่ปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครอยู่ที่ประมาณ สองจุดสองเจ็ด เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางตอนระดับน้ำท่วมสูงสุดนะครับ
ครับ
แต่ปีนี้ผมแปลกใจเอ๊ะทำไมที่บางไทรที่อยุธยาก่อนนะครับขึ้นไปถึงหกเมตร เหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง
ผมไปที่บางไทรพอดี
ครับ
เอาข้าวของไปช่วยเหลือลุงอูลุงชูลุงพันธ์แต่มันยังมีลุงอ๋อตาอ้อมพี่นารินะสมศักดิ์ที่โดนน้ำท่วม
ครับ ครับ ครับ
ผมก็ยังแปลกใจบางทีนะโอ้โหมิดหลังคาบ้าน
แล้วที่บางไทรเรียนเสริมนะครับที่บางไทรเดิมเนี่ยเราคุมอยู่ประมาณ
มันจะเหลือหลังคาบ้านเลย
สามจุดสี่ สามจุดห้า แต่ปีนี้ขึ้นไป สี่จุดสอง
ครับ
เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง เมื่ออยุธยาสูงบางไทรสูงใช่ไหมครับน้ำที่ปทุมธานีปากเกร็ดนนทบุรีกรุงเทพจะสูงอย่างตอนนี้ น้ำที่ปากเกร็ดนะครับตรงคลองรังสิตเนี่ยขึ้นไปถึง สามจุดหก เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง ที่กรุงเทพมหานครที่ขึ้นสูงสุดเมื่อวันสองวันเนี่ยนะครับ ประมาณ สองจุดห้า กว่าแล้วเราคาดว่าจะขึ้นถึง สองจุดหก ซึ่งในอดีตเราไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยครับเรายังเก่งกรุงเทพก็ประมาณ สองจุดสองเจ็ด เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง เพราะนั้นนี่เป็นคำถามที่เราต้องตอบนะครับเรามีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นก็คือมี facility มีเขื่อนมีอะไรทุกอย่างเพิ่มขึ้น แต่ทำไมนะครับฝนที่ใกล้ๆปีสามแปด อัตราการไหลใกล้ๆปีสามแปดนะครับปริมาตรน้ำทั้งหมดที่ค้างอยู่ในทุ่งใกล้ๆปีสามแปดแต่ทำไมระดับน้ำมันเพิ่มขึ้นครับ
มันเป็นเพราะอะไรอาจารย์ผมต้องถามอาจารย์ขออนุญาต
ครับตัวที่อย่างที่กับผมเรียนว่าอยุธยาเป็นตัวเป็นตัวสำคัญใช่ไหมครับถ้าเรามีการกระจายน้ำเข้าไปในทุ่งอย่างสม่ำเสมอทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก
อ๋อหมายความทั้งสองฝั่ง
เราจะคุม ครับเราจะคุมระดับน้ำที่อยุธยาได้ประมาณ ห้าจุดสอง แต่ปีนี้จะเห็นเลยนะครับว่า เราเริ่มแตกที่
ตะวันตกเยอะ
บางโฉมศรีตะวันออกครับ
อ่ะ
ฝั่งตะวันตกเราก็แตกที่พระงาม
ครับ
แต่เราก็ปิดพระงาม แล้วก็ให้น้ำมาทางตะวันออกเป็นส่วนใหญ่
ครับ
ซึ่งตามติทุ่งตะวันออกเนี่ยนะครับมันจะเล็กกว่าทุ่งตะวันตก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อน้ำถูกถูกจัดการ นะครับ โดยที่ไม่สม่ำเสมอมันก็จะมาฟ้องโดยยกตัวขึ้นที่อยุธยาประมาณบวกหกครับ
อืม
และพอตัวนี้ยกระดับขึ้นใช่ไหมครับสิ่งต่างๆมันก็จะไล่มาที่บางไทรที่ปากเกร็ดนะครับที่นนทบุรีที่กรุงเทพมหานครตามลำดับครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญต้องพยายามอดีตที่สอนเรามาที่เราทำเนี่ยต้องคุมที่อยุธยาให้ประมาณ ห้าถึง ห้าจุดสอง ครับ อันนั้นเป็นสิ่งสำคัญครับ
ผมไปประเทศบังคลาเทศบ่อยๆ
ครับ ครับ
แล้วก็ไปแทบทุกครั้งเนี่ย
ครับ
ก็จะชอบนั่งรถจากกรุงธากา
ครับ
ไปยังเมืองจิตตะกอง
ครับ
แล้วก็จะต้องผ่านที่น้ำท่วม
ครับ
เจอผู้คนเนี่ยปีหนึ่งตายเป็นพันเป็นหมื่นก็มี
ครับ
แล้วเขาก็จะพูดเรื่องความทุกข์
ครับ
ผมไปนั่ง ลงในแม่น้ำเนี่ยนะหรือว่าลงในบางทีไปอยู่ตามหมู่บ้านเขาเขาบอกเนี่ยเวลาน้ำท่วมมาก็
ครับ
อยู่ถึงยอดหลังคาเลย
ใช่ครับ
ทุกปีฮะ
ครับ
อาจารย์มองบังคลาเทศว่าเราต่อไปในอนาคตเนี่ยมีโอกาสจะทุกข์ทรมานคล้ายๆบังคลาเทศไหมครับ
คล้ายๆครับ
เพราะดูมันเหมือนกับว่ามันไปกันแทบทุกครั้ง มันเริ่มจะไปละไม้คล้ายคลึงกันแล้ว
ครับ ครับ คือพื้นที่ตรงนั้นคือเราเรียกพื้นที่น้ำท่วมถึงหรือ floodplain นะครับ
ครับ
ถ้าเราไม่มีจัดการวันหนึ่งคนของเรา เพราะตอนนี้ประชากรเรา หกสิบห้า หกสิบหก ล้านนะครับ
ครับ
สำนักประชากรศาสตร์บอกเราจะ peak ที่อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้าน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นจะค่อยๆลดมาเหลือประมาณ ห้าสิบแปด ล้าน
ครับ
ไอตอนที่ peak ขึ้นไปเนี่ยนะครับ อีก หกเจ็ด ล้านจะอยู่ที่ไหน ก็จะไปอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้ที่สุด ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด ก็คือในพื้นที่ floodplain ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะคนจะไปอัดอยู่ตรงนั้น แต่เราไม่ไม่ได้คำนึงถึงในกรณีเกิดอุทกภัยขนาดใหญ่ใช่ไหมครับ
อืม
ครับ พอมันมาแล้วก็จะเกิดโศกนาฏกรรมแบบนั้นนะครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยอาจารย์ว่า เราน่าจะทำกรุงเทพให้เล็กลง แล้วก็ทำกรุงเทพให้หลวมขึ้น
ครับ
ด้วยการทำอาจจะเป็นรถไฟความเร็วสูง
ครับ
ไปยังพื้นที่สูงๆนะฮะ
ครับ
แล้วก็ไปทำเมืองที่นั่นเลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ในระหว่างเส้นทางไปก็มีเป็น satellite town
ใช่ครับ
ไปเรื่อยๆสองข้างทาง
ใช่ครับ
อาจารย์ว่ามันน่าทำอย่างนี้ไหม
อยากเรียนคุณ Nitipoom อย่างนี้ หลังจากน้ำท่วมปี สามแปด เนี่ย มูลนิธิศึกษาพัฒน์เป็นพวกศิษย์เก่าที่จบ เอ็ม ไอ ที อะครับ
ครับ
เขาก็ส่งทีมตรงนี้มาดูเรื่อง City Planning
ครับ
ของกรุงเทพนะครับ เพื่อถวายในหลวง
ครับ
เขาเสนอเป็น Satellite Town ครับ ก็หมายความว่ากรุงเทพที่มีอยู่แล้วก็อยู่อย่างนั้นนะครับ แล้วคุมการเจริญเติบโต แต่เมืองก็ต้องไปเจอไปกระจายอยู่รอบๆ เช่นเมืองอยู่ที่นครนายก ที่สระบุรี ที่อ่างทอง
ครับ
นะครับ ก็จะกระจายออกไปเป็น เป็นรอบๆนะครับ แล้วรอบๆกรุงเทพนี่ก็ให้เป็นสีเขียวส่วนหนึ่ง เพื่อเป็น floodway ครับ
ครับ
เขาก็เสนอไว้แล้วครับ
เพราะตอนนี้เนี่ยอย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะ
ครับ
แล้วผมก็มองลงไป
ครับ
ในพื้นที่สีเขียวอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ย ปรากฏว่าเป็นหมู่บ้านจัดสรรเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อม
ครับ
แล้วก็ถูกน้ำท่วมเห็นแต่หลังคาอาจารย์
ครับ ครับ
เห็นแต่หลังคา
ครับ
มัน เกลื่อนกลาดดาดดื่นไปทั้งมองไปในระยะสายตาเนี่ย
ครับ
เจอหมู่บ้านจัดสรร
ครับ
แล้วก็น้ำแน่นอนว่าน้ำท่วมแล้วนะ
ครับ
มันเป็นนาข้าว
ครับ
น้ำหมู่บ้านจัดสรรน้ำหมู่บ้านจัดสรร
ครับ
แต่ก็ยังมีพื้นที่ยังยังพอเพียงที่จะทำเป็นฟลัดเวย์อย่างที่อาจารย์ว่าใช่ไหมครับ
คือตรง
ส่วนหมู่บ้านจัดสรรนี่จะแก้ยังไง
ตรงนั้นนะครับเมื่อเขาอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เราจะให้เขาย้ายนี่คงไม่ยุติธรรมใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ที่กับผมเรียนพื้นที่ตรงนี้มีเทียบประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เรามี floodplain อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตรงนี้เราก็ต้องป้องกันเพราะเขาก็ถือสิทธิ์ในฐานะเกิดเป็นคนไทย จะว่าเขายังไงแต่เขาก็มีเขาก็ซื้อตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ผมว่าภาครัฐเราต้องเข้าไปดูแลตรงนี้
อืม
เป็นเรื่องสำคัญนะครับ แต่นอกจากนี้แล้วต้องมีกฎหมายค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ผมว่า
ครับ
อย่างหนึ่งที่บ้านเรามีปัญหาก็คือว่า
ครับ
การบังคับใช้กฎหมายไม่เฉียบขาด
เออ
อาจารย์คงจะเคยได้ยินผมทราบอาจารย์เป็นนักวิชาการ
ครับ
คงไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่
ครับ
แต่อย่างผมเนี่ยกล้าพูด
ครับ
ผมอยากจะเรียนว่า ได้ยินเรื่องราวบ่อยๆว่าไปขออนุญาตแล้วต้องเสียสตางค์สามแสนห้าแสน
ครับ ครับ
พื้นที่อย่างนี้ โดยปกติไม่อนุญาต
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายเขาก็อนุญาตแต่ต้องมีสตังค์ใต้โต๊ะบนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แน่นอนมันก็ทำให้การใช้พื้นที่เนี่ยผิดเพี้ยนไปจากที่มันควรจะเป็น
ควรจะเป็นครับ
ควรจะเป็น
ครับ
ดังนั้นนะการบังคับใช้กฎหมายนี่ ต้องต้องชัดเจนเลย แล้วก็ในหลายประเทศเขาทำได้นะ
ครับ เขาทำได้ครับ
ยกตัวอย่างเช่นผมไปสาธารณรัฐมอลตา
ครับ
นั่นเขาบอกเลยว่าใครอยู่ในเมืองนี้ เธอจะต้องทำบ้าน ด้วย มันเป็นวัสดุจากธรรมชาติแต่เป็นสีชมพูเท่านั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องเป็นสีชมพูเท่านั้น
ใช่ครับ
ด้านหน้าบ้านของเธอต้องเป็นสีชมพูเท่านั้น
ครับ
จะทำสีอื่นแบบไม่ได้เลยครับ
ครับ
อะไรทำนองนี้
ครับ
แล้วก็หรือผมไปประเทศแบบสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะ
ครับ
จะเห็นว่าบางแห่งเนี่ยเขาต้องการจะอนุรักษ์ไว้
ครับ
หาสตังค์จากการท่องเที่ยว
ครับ
คุณจะต้องสร้างบ้านที่ย้อนหลังไปห้าร้อยปีเท่านั้น
ใช่ครับ
หมายความว่าแบบบ้านคุณเนี่ย คุณจะต้องมามีแบบบ้านที่สอดคล้องกัน
ใช่ครับ
เออมันเป็นเรื่องแปลกมากเขาคุณจะแล้วการ การอนุญาตให้แบบบ้านผ่านออกไปเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก
ครับ ครับ
แม้แต่ว่าคุณผิดเพี้ยนไปจาก ไปจากบ้าน ทั่วๆไปที่มีอยู่แล้วที่เขาต้องการเช่น
ครับ
ในหมู่บ้านแห่งนี้
ครับ
เราอยากจะให้สร้างบ้านย้อนหลังไปรูปทรงย้อนหลังไปห้าร้อยปีที่แล้ว
ครับ
เขาก็ออกกฎหมาย ออกมาได้
ใช่ครับ
แต่บ้านเรานี่ทำไม่ได้ทั้งๆเราก็บอกว่าเราไป เลียนแบบเรื่องประชาธิปไตยจากบ้านเมืองเขา
ไปเรียนไปครับ ครับ
บ้านเมืองเขาเป็นประชาธิปไตย
ไปดูงานกันเยอะแยะครับ
แล้วเราก็บอกบ้านเมืองเราเป็นประชาธิปไตยต้องแบบเขาแต่ของเขาทำไมบังคับได้
ครับ ครับ
ทำไมของเราบังคับไม่ได้
อันนี้ก็เป็นโจทย์เปิดปลายที่พวกเราต้องมานั่งสุมหัวกันนะครับ
เนี่ยอันนี้ถึงผมอยากจะเรียนว่า
ครับ
มันต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างค่อนข้างเข้มงวดแล้ว
ครับ
อาจารย์นะผมก็พูดคุยกับผู้คนมาเยอะนะ
ครับ
มาพูดจากับอาจารย์ในห่วงช่วงแบบสองสามวันเนี่ยก็ติดใจอาจารย์แล้วนะ
ครับ
คือครั้งต่อไปเนี่ยจะต้องขอความเมตตากรุณาอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์นะ
ขอบพระคุณครับแต่ไม่รู้จะมีความรู้
มาให้ผมได้ อาจารย์เยอะแยะมาก
พอหรือเปล่าครับ
ความรู้ต่างๆอย่างนี้ผมเสียดาย
ครับ ครับ
ผมเนี่ยเสียดายความรู้ที่สะสมของผู้คน
ครับ
ที่สะสมมาตั้งแต่ชั้นปริญญาตรีชั้นปริญญาโทชั้นปริญญาเอก
ครับ
สอนหนังสือ
ครับ
มีประสบงานงานการงานต่างๆ
ครับ
พอท่านต่างๆเหล่านั้นเนี่ยอายุครบหกสิบปีเนี่ย
ครับ
แล้วก็บางทีก็ ความรู้ที่มัน น่าจะต่อยอดต่อไปได้หรือน่าจะถ่ายทอดไปสู่ผู้คนเนี่ย
ครับ
บางทีก็ไปเก็บไว้เฉยๆความรู้ต่างๆอย่างนั้นเนี่ยต้องไปกราบกรานขอความเมตตากรุณาว่านำมาใช้ในการพัฒนาประเทศ
ครับ ครับ
ก็อยากจะ ฝากอาจารย์นะฮะรายการอย่างเงี้ย พออาจารย์ได้มา
ครับ
ช่วยพวกผมเนี่ยนะฮะผู้คนก็จะนำไปใช้ต่ออาจารย์ครับวันนี้
ครับ ครับ
คงจะหมดเวลานะอาจารย์ครับต้องขออนุญาตกราบขอบพระคุณแบบอาจารย์มากนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ ครับขอบพระคุณครับคุณ Nitipoom ครับ